ทางกลุ่มกรีน ได้ไปยื่น หนังสือต่อกกต.เพื่อเอาผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ นายกรัฐมนตรี รวมถึงยื่นยุบพรรคเพื่อไทยนะครับ หลังจากที่ นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านจัดการเลือกตั้งได้ออกมาโพสต์ข้อความ รวมถึง การออกมา โพสต์ในลักษณะที่น่าจะเป็นการชี้ช่อง ให้กับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล รวมทั้งกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจครับ เพราะเรื่องนี้ ก็ไม่เหนือความคาดหมาย เพราะหลังจากที่นายสมชัยได้มีการโพสต์ออกมานะครับ กลุ่มกรีน ซึ่งก็รู้ว่า มีความเห็นต่างกับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ก็ไปยื่นต่อกกต.อย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่นายสมชัยโพสต์ นี่คือการแสดงให้เห็นถึง สิ่งที่ ผมเองได้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการชี้ช่อง ของนายสมชัยหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ จากการ ที่ฝ่ายกฎหมาย ได้ตรวจสอบคำแถลงของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ เป็นการแถลงในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งดูแล รับผิดชอบในการบริหารประเทศ เป็นคำแถลงในฐานะรัฐบาล ซึ่งดูแลรับผิดชอบในโครงการจำนำข้าว อันเป็นนโยบายของรัฐบาล ชุดนี้ที่แถลงต่อรัฐสภา เมื่อมีปัญหาความไม่เข้าใจ มีการปลุกระดม มีการปลุกปั่น พี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเกษตรกรชาวนา รวมถึงมี การขัดขวางการจ่ายเงินให้ชาวนา จึงมีความจำเป็น ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารต้องแถลงให้เกิดความเข้าใจ ซึ่งการกระทำของนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรในฐานะ ผู้นำฝ่ายบริหาร ไม่ใช่เป็นการกระทำ ในฐานะผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ที่จะจูงใจให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทย แต่เป็นการบริหารราชการแผ่นดินตามปกติ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งต้องรับผิดชอบ ในความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง และสร้างความ และสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรพี่น้อง ชาวนาที่เดือดร้อนรวมถึงพี่น้องประชาชน และที่สำคัญที่ผ่านมาเห็นว่าตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกา ในการยุบสภากำหนดวันเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เคยขึ้นเวทีไปหาเสียง ให้กับพรรคเพื่อไทย หรือสมาชิกเพื่อไทยแต่อย่างใด สิ่งที่ กลุ่มกรีน ซึ่งก็รู้นะครับว่าเป็นกลุ่มที่ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ และเป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ได้ ยื่นให้กกต.ตรวจสอบ การฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วงเล็บ สี่ และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสว มาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง และมาตรา หกสิบ เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่ง ยุบพรรคเพื่อไทยตามมาตรา เก้าสิบห้า ซึ่งฝ่ายกฎหมายก็ได้ตรวจสอบ รายละเอียดและข้อเท็จจริงแล้ว เราก็ไม่กังวลใจครับ และมองว่าเรื่องนี้ไม่เข้าข่าย ในการกระทำความผิดของนางสาวยิ่งลักษณ์ ตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วงเล็บ สี่ รวมถึงพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง และมาตรา หกสิบ แต่อย่างใด นี่คือการยื่น ก็แค่เป็นเกมการเมือง ในการที่ กลุ่มผู้ชุมนุม และการยื่นเนี่ยเป็นแค่เกมการเมืองที่น่าจะสอดคล้องกับกลุ่มผู้ชุมนุม กลุ่มนายสุเทพกับพวก รวมถึงสมาชิกประชาธิปัตย์ ซึ่งลักษณะ ยื่น เพื่อน่าจะหวังผลในการลดความน่าเชื่อถือ ของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็จะตรวจสอบ ว่าถ้าการร้องในลักษณะที่เป็นการร้องเท็จ แล้วมีผล เสีย ต่อคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยก็จะฟ้องเอาผิด กับนายจตุรัน บุญเบญจรัตน์ผู้ช่วย ผู้ประสานงานกลุ่มกรีนและกลุ่มกรีนต่อไป